ข้าวกันนะครับวันนี้ กล้องไม่ได้เช็ดนะหน้ากล้องไม่ได้เช็ดมันเลยมืดๆหน่อยนะครับ วันนี้กินข้าวกับไอ อะไรนะผัดกะเพรานะครับ นี่ยังออกมาข้างนอก กลับกล้องก่อน นี่ออกมาข้างนอกนะมาหาบ้านเช่านะครับ ก็เลยยัง ไม่ได้ไปถึงไหนเลยคากินข้าวกันก่อนนะครับ อันนี้ผมก็อยู่ เนี่ยข้างๆมีแต่ ป่านะครับ ร้านกาแฟนะครับ แล้วก็อยู่โลตัสเอ็กเพรสนะครับ อยู่บิ๊กซี ก่อนถึงบางบอนสามนะครับ มากับพงจ้านะครับ แซ่บไหม เอาทะเล
ไข่ดาวนะ
แซ่บๆ ไข่ดาวด้วยครับผม น่ากินไหมครับน่ากินไหมครับ กินข้าวเช้ากันครับ ข้าวผัดกะเพรานะครับ ผมเองก็ชอบกินผัดกะเพราตอนนี้ยังไม่ได้กินเลยถ่ายก่อนไม่รู้ ถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ช่างก็ยังไม่ว่างนะครับ ช่างก็ยังหาบ้านอยู่นะครับ ก็จะทำได้เป็นบางงานนะครับผม ส่วนบางงานก็ยังไม่ได้ทำนะครับ อ่า มานะครับ กินข้าว <laughs> กินข้าวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบายแล้วครับ บอกมาทักทายตอนเช้านิดนึงนะครับผมอ่าบ๊ายบายหน่อยแล้วบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายนะครับ <laughs> เห็น อาปากพอดีเลย <laughs>